เห็ดปวกไก่ดำปะนะพี่น้อง
เดี๋ยวก็ออกสามดอกออกกระเขางาม
เห็ดปวกไก่ดำ
นั่นอะไรให้ปวด
ไปเก็บเห็ดพี่น้อง เขาป่าอีกแล้วมือนี่ เขาป่าหาเก็บเห็ด ป่าดอน ป่าชุมชนไกลๆบ้านนี่แหละพี่น้อง มือนี้มาสี่คน เบิ่งพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันนะมันสิไดยายแต๋วยายแต๋วหันหน้ามากันนะพร้อมบ่มือนี่
พร้อมแล้ว
นี่ยายแต๋วกระตาว่าเสียวเต็มกระตามือนี่เนาะ
เดี๋ยวเต็มตาอะไรไหม
ยายแต๋วยายกง
ไปหนูเว้ยเฮ็ดไปเบียร์ด้วย
ทางเก่านี่แหละพี่น้องทางเขากับทางเก่านี่แหละ เฮาอย่าแยกทางกันเด้
มาเบิ่งมาเบิ่ง
อย่านหลงป่า
เสียเฮ็ดปวกเลยเหรอผู้หญิง มาเบิ่งเสียเฮ็ดปวกเลยเหรอเดี๋ยว
ใส่แม่นี่ลีบ่ พอแต่เขาพอแต่เขามาข้าวเดียว
เสียเฮ็ดปวกเบิ่งบ่ได้เลย
เสียเฮ็ดปวกปะนะพี่น้อง ใส่ อันนี้อันย่ายกงอันนี้ก็มือโปรได้พี่น้องในการหา มือนี่ฟ้าวแลนเลยบ่ มาแบบฟ้าว
แม่นเลยก็
คันนุ่งเสื้อสีแดงนี่ยุ่งยานได้พี่น้อง
เนาะตัวอย่างนี้เนี่ย
อืม เอานี่นี่เห็นหยังสันยากง ยากงนี่แม่นี่เห็นหยังนี่
ว่าอย่าไปเอาเด้อ
บ่เฮ็ดปวกบ่ยากง
อย่าเฮ็ดปวก
ฮะ
นี่
นี่แม่มันเฮ็ดปวกบ่
บ่หลานพ่อจักดอกไป
นี่แม่
เดี๋ยว
ยากงมันเฮ็ดปวกบ่
งาม มาเบิ่งซอยเฮาแน่ อย่ากงเฮ็ด
ฮะ
นี่เด้เสียเฮ็ดปวกให้หลายนี่แม่นี่ล่ะเบิ่ง
เฮ็ดไตเบียใส่ใส่ยากง
นี่ล่ะเบิ่งเดปีนั่นที่ตาย
โอ้
ดาราดาราโอ้ยผู้นี้เป็นแบบนี้
เขาเอิ้นนี่ยังก็ยากง
เสียเฮ็ดปวก
เสียเฮ็ดปวกปะนะพี่น้องบ่
เสียมันแบบผู้หลี
บ่กินบ่ได้เด้บ่แม่นแนวนี้บ่อันเขากินเขาตายยากง
มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งผู้หลีมาเบิ่ง
ฮะ
มาเบิ่งทั้งหลาย
ปาดพี่น้อง ปาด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 คือเห็ดปวกคักเนาะคันคนบ่ฮู้จักสิกินได้นี่เนาะ
บัวนี่ล่ะบึกเด
อันนี้แหละแนวเขาเบียร์พี่น้อง
บึกเดกินปีนั่น ผู้หลีจื้อได้บ่
ฮะ
บึกเดกินปีนั่นจื้อได้บ่
เดเฮานี่บ่
ว้ายเบียแบบปักเอ้ยว่ามันสิตาย
เบียร์เห็ดอันนี้บ่
อือเบียเฮ็ดอันนี้
ว้าอย่ากงมันก็คือเห็ดปวกกระดอนเนาะ นี่ คือเห็ดปวกคักพี่น้อง ไปเฮาตาเขามาเดี๋ยว พ่อก่อนพี่น้องจังสิผ้าเบิงป้านี่มันก็สิมีเห็ด เห็ดนาแลเห็ดดินเห็ดแดง
คุณน่ะมันคือคักอีหลีเด้
เห็ดไข่ เห็ดละโงกเกิดเบิดละพี่น้องเห็ดปวก
เออจะไปนอนวัดผู้หลีก็เดี๋ยวก็นอนบ่หลับ
ละเห็ดอันนี้ เป็นประจำเลยอัน
ถ้าจะลุกเล่นยางอุ้ยผู้หลีมาเบิ่งนี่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 เดี๋ยวแม่เขาเบียร์มาเบิ่ง
ป้านี่
นี่นี่แม่นเบิดผู้หลีเดียวบ้านนะคำเบียร์
ใส่
นี่ละแม่นเบิดนี่
เบี้ยตะหึง
เอาเบียร์ตายนั่น
ป้าดพี่น้องมึงเนี่ย
เนี่ยพ่อใหญ่แค้นเด้เนาะ
เออตายคักๆกันแล้ว
พี่กายนี่บอก
เออนี่นี่เดี๋ยวนี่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 แม่นเบิดนี่
มึงนี่จังไดจัง จังไดจังพาเข้าเจ้าเอิ้นเฮ็ดอีหยังจังพากันกิน
นี่จักเหลียว
โอ้ยเฮ็ดแต่เบียร์เฮ็ดผิดเด้นี่พี่น้อง
นี่ละนี่ละผู้หลีนี่ละ
บ่กล้าจับ มีแต่เห็ดไตเบียเหรอ
เดี๋ยวผู้หลีเห็นบ่งามคักบ่
ป้าด งามเนาะ
เดี๋ยว
งามคักพี่น้องนี่
ก็เป็นบ้านเฮาได้ล่ะแซ่บกว่าหมู่ของตัวอ้วน
เบิ่งเนี่ย เบิ่งเนี่ย ป้าดที่โต
เฮ็ดไตเบียร์มัน
มีแต่พ่อเห็ดไตเบียซะก่อน
เฮ็ดไตเบียร์ก็งาม
เดี๋ยวพ่อเห็ดกินจังสิ ให้เบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะอ่ะไปน้ำกันไป
ผู้หลี เงางาม เกี่ยวบุญเฮ็ดอิหยังเอ่ยออกเขาเอานี่
เห็นว่าคนเคลียร์บ่
เรียกว่าเขาเคลียร์เฮ็ดอิหยังเสร็จให้ผู้
อืม
เรามันเป็นเห็ดอันก็เกี่ยงเห็ดอันนั้นไม่เกิดแถวนี่แต่มัน
หลี โอ้ ย
โฮมกอตัวนี้
โอ้ยลูกหลาเบิ่งซอยย่ายเนี่ย
โฮมกอ เห็ดอีหยังนี่ เห็ดอะไรนี่เห็ดอะไร
เฮ็ดอิหยังจะคอยไปสวนเว้ย
ส่วนมากเป็นเห็ด
บ่แม่นเฮ็ดกินเด้นั่น
เห็ดผิด <laughs> เอาเป็นเห็ดกินนะจ๊ะ
เฮ็ดอิหยังไปเบิ่งเฮ็ดเป็นเด้ ว้ายงาม เฮ็ดแต่เดี๋ยวเฮ็ดอิหยังคือบ่มี บ่เฮ็ดกินมันไหนคือบ่มี งามเดียว
หลายคักเป็นเห็ด
แล้วก็เราบ่มีห้อยเขาเกียร์อยู่ด้วยค่ะ
เออมันต้องมี
เขาเกียร์เฮ็ดอยู่
หรือมันคนสิมาเก็บก่อนเฮา
เออเออจะมาแต่ว่าห้อยคนเจ็บที่นี้เลยเดี๋ยวบ่มันเป็นหยังพุ่น
อืมแม่นอยู่
ห้อยเขาเกียร์ไปในเบิ่งไปหยังที่นี้เดียวพุ่น แต่ว่าเขาจะเกียร์เฮ็ดของคน เอ้ยพออีแม่เอ้ย เขาจะเกิดมาเขาจะสิเห็นได้
เกิดได้ไงมากเฮาแต่สิเฮ็ดเฮาแต่สิเห็นว่าเห็ดอัน เห็ดไตเบียเกิดหลายปานนี้พี่น้องเต็มป่าอยู่ เห็ดพิษ มันคล้ายๆกับเห็ดปวก นี่ล่ะอันพวกที่เขาเจ้าบ่รู้ เอาไปกินซะแล้วพี่น้อง กินแล้วก็เบีย แต่ว่าดีแต่ว่าปลาปลาเห็ดเฮาปลานี่ บ่มีคนเบียเนาะ มีคนเบื่อบ่ เห็ดเฮา ส่วนมากสิบ่มีดอกพี่น้องเพราะว่า เพราะว่าหูจักนะ มาเก็บ เป็นประจำ แล้วก็เฮ็ดใดที่มันเป็นเฮาบ่หูจักคักเฮากับบ่กล้าเสี่ยงเนาะ ใส่เฮ็ดหยังอย่ากง
นี่ เฮ็ดแป้ง
เฮ็ดแป้งดอกน้อยๆพี่น้อง
เฮ็ดเฮ็ดแป้งโอ้ยเป็นหยังคือบ่ออกได้ห้ลายอยู่
โอ
หืม
กินได้อยุ่นบ่
ได้อยู่ตัวเฮ็ดแป้ง
แป้งกินได้อยู่เส้นพี่น้อง
เฮ็ดแป้งนี่คือเฮ็ดแป้ง
เฮ็ดแป้งน้อยเนาะ
เดี๋ยว
อืม
มันจะสิเป็นกีมันจะสิเป็นกี
อืม
ก็จะไม่อยากให้
เฮ็ดแป้งน้อย
เดี๋ยวจะให้คู่หลีไปนี่ มองมองเขาไปเก็บโอ้ยคู่หลีไอ้ลาย
อันนี้บักกอพี่น้อง เฮ็ดนี่มันสิเกิดอยู่ห่มบักกอเนาะ
กองหัวโลนกองหัวโลนเออกองหัวโลน
กอหัวโลน มันสิเกิดอยู่อันห่มบักกอพี่น้องบักกอหัวโลน
เอา เอา
กอกออกอกอไม่เอกกอนี่แหละค่ะ
งาม
หมักกอ มะกอนี่ก็มีสองชนิดอยู่แถวบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยว ข้างคุณบอก
จ้ะ มะกอก็มีสองชนิด
เอาข้างคุณบอกเห็นได้
มะกอหัวโลน กับบักกอหนาม มะกอหนามนี่มันสิมันสิเป็นหนามม
เดี๋ยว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 ัเขากำลังบอกเขา
นสิเป็นหนามเด้พี่น้อง
เขาเห็ดเขาเก็บเห็ดอย่างแต่คือเก็บผัก
ปาดแปลนเอิดเติดอยู่
หืม
แปลนเอิดเติดอยู่
พอเขามาบอกคือเก็บผักเลย
อันนี้เป็นบักกอหัวโลนทุกมือบักกอหนามอยากสูญพันธุ์ไปจักหน่อยแล้วเนาะอย่ากงเนาะ มีบ่อย่ากงทุกมือบักกอหนาม
โอ้ยมัน มีตัวผู้ดีถ้ามันเป็น
มีแต่อยู่ป่าใหญ่พุ่นละป่าแถวนี้บ่มีดอกพี่น้อง
ถ้ามันเป็นมันก็มีตัวบอกว่าน้ำแสบคืออย่างนี้
อันนี้บักกอหัวโลน
บอกว่าน้ำแสบ
อืม
งาม
เอาไปต้ม
เห็นบ่เดี๋ยวนี้
ปอกปอกเปียกมันออกจักหน่อย ปอกเปียกมันออกจักหน่อยแล้วไปต้มพี่น้อง
โอ้ยจะมันอึด
มันสิเป็นมันๆคือจัง เอ่อคือคือบักทั่วดินนี่คือถั่วลิสงนี่พี่น้อง หรือคืออัน หมากเอียงล่ะฮะ หมากเอียงละอันราคาเป็นแพงหมากเอียงเนาะเดี๋ยวคืดกันเด้อพี่น้องเด้อ หมากเอียงเนาะอันที่เขาขัวขายไหม หมากเอียงล่ะ
ไปไปผู้หลีจากไปหาเหรียญ มันบ่ ไปผู้หลีจากไปหาเหรียญ
ไป
ผู้หลีจากไปหาเหรียญ
ไปเรื่อยๆเลยเฮ้าย่างออกกำลังกายไปน้ำ
เออ ยังออกกำลังกายอีหยังเนี่ย
นี่ มึงแน่ล่ะ
มันก็เฮ็ดอีหยังอยู่นี่
นั่นนั่นนั่นเห็ดดินขาวสองดอก
โอ้ย
ใส่
เฮ็ดที่สาวสองดอกของคู่
โอ้ใส่กระได้ใส่กระตาแล้ว
ไป เอออ้อมโคกอ้อมโดงพ่อ
เฮ็ดดินขาวอืม อืม บ่เกิดเลยพี่น้องเฮ็ดหยังอย่าโกง เฮ็ดหยังอย่าโกง
เฮ็ดกินได้คู่นี้เฮ็ดกินได้น่ะ
เฮ็ดอีหยัง
โอ้ยบ่แม่นเฮ็ดดินบ่บ่แม่นเฮ็ดนาแลบ่งาม
จักเที่ยเบิ่ง
เอาเบิ่งกันดู
เฮ็ดนาแลบ่
ห้อยคน
โอ
เบิ่งกันนะมันเฮ็ดกินบ่
้ยเฮ็ดดินขาวตัวคู่หลีโอ้ยโอ้ยมางามคักแต่เลียว้
ฮะ โอ งาม
โอ้ยเปียงค่อยออกดอกเดียว
ดอกนี่สวยสวย
มันสิมีอีกอยู่บ่
ดอกงาม
โอ้ยหนูมีดอกเดียวเขาบ่เอาไอ้เดี๋ยวมันจะออกไปทายนี่เฮ็ดขลายนี่
อืม นี่พี่น้อง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวมันจะออกไปทายนี่หลายนี่
เฮ็ดปวก
เออดีเด้อดอกนี้ คู่ทายนี่มัน เป็นแบบนี้
เฮ็ดปวกพี่น้อง
หลาย เพราะว่ามันเฮ็ดเดียว
อันนี้กินได้เด้เนี่ย มันสีคล้ายๆกับเห็ดไตเบีย เห็ดผิดไหม ที่มันออกหลายๆที่เพิ่นเอิ้นว่าเป็น เป็นหยังก็เป็นเสียเห็ดที่อย่ากง
เพราะว่าเฮ็ดเดียวเขาบ่
นี่พี่น้อง มองนี่ได้สองดอก
ผู้นี้เอ้ยจะไปหมองเขาไปมัน
ดอกงามอยู่พี่น้อง เห็ดปวก อันนี้เขาเอิ้นว่าเห็ดปวกน้ำฝน เห็ดปวกดอกเดียวเนาะอย่ากง
เฮ็ดปวกดอกเดียวดิ
เห็ดปวกดอกเดียวมันสิบออกเป็นหมูเด้อพี่น้องนี่มันสิออกใหญ่ๆเห็ดปวกดอกเดียว นี่พี่น้องดอก เห็ดแดง มือนี่ออกมาเก็บเห็ดร่วม ดอกงามๆพี่น้อง ดอกงาม เห็ดแดง อึบ ดอกน้อยๆนึงดอก ออกปนกันกับเห็ดไตเบียเด้บ่ต้องเบิ่งดิ นี่
เอาพ่อบ่อยากไปหยังน้ำหมู่เนาะก็แต่นอนเมื่อยเนาะ
เห็ดปวกพี่น้อง นี่เห็ดปวก
อืม
มันแยกแยะจังใดก็แยกแยะบ่ถือดอกพี่น้องเอ้ยเห็ดปวกปะนะเพิ่นว่า
ว่าให้เป็นที่สูงเนาะ
ส่วนมากสิเป็นเห็ดปวกดอกเดียว
กินอย่าง บ่ได้เฮ็ดให้เฮ็ดหน้า
โอ้
ลูกละ
อ้าวเห็ดนาแหล่เด้
แม่นครับ
เนาะ
ลูกละ
ขึ้นมาเนี่ย
เห็ดนาแหล่
เอาผ้าให้คู่เบิ่งจักบาทนี่โอ้ยเลยก็มีพ่อเห็นนั่นแหละ
นะ อืม
ว่าอันมาแต่เจ็บ
เอาเอาเออผ้า
เห็ดก็บ่ค่อยมีพี่น้องเอ้ยเห็ดบ่มีก็เลย เก็บบักกอ เก็บบักกอพี่น้อง กอ เสียไปต้ม บ้านบ้านแถวบ้านนี่เอิ้นบักกอ มันสิคล้ายๆกับบักเกาลัดไหมพี่น้อง นี่ข้างในมัน เอาวางหันผ้าแล้ว ทิ่มใส่บุ เดี๋ยวสิทุบให้เบิ่งจักอัน เนาะ อ้าว นี่ปอกเปียวแล้วมันสิเป็นจังซี่พี่น้อง จากหน่วยนี่ บ้านนี้ก็สิข้างในมันสิคือเกาลัดนี่ เอาไปขัวเอาไปต้ม อันนี้เป็น หญ้า เขาเรียกว่าหญ้า ภาษาของเอิ้นหญ้า ที่ที่หญ้าลี่แพร่ไหมพี่น้อง วังสองสามปีคนฮิตคืออย่างเด่นเต็มในป่า เต็ม เบิ่งพี่น้อง หญ้าลี่แพร่ มันเป็นสมุนไพร ปะจบไปแล้ว ตาม พระเจ้าเก็บเห็ดเฮากัน เก็บ มะกอ เกาลัดปลาเนาะเอิ้นมาเกาลัดปลาซะ ใส่ป้าดอย่าโกง เห็ด เห็ดแดงหน่อยพี่น้องละ เต็มเลย เห็ดแดงหน่อย เห็ดแดงหน่อย เอาคือไข่ไข่ คือไข่ไข่ถือกินทูบแต่อ้วน อ๋อ โอ้เพิ่นพกยากันยุ่งพร้อมใส่กันน่ะ โทษโทษโทษท่านสมัยแต่เขาป่า
แต่กันยุ่ง ถ้าตันยุ่ง เต็มเบิด ต้องใส่
เออท่านสมัย เนาะเฮ็ดดีค่ะเว้ย แต่ย้อนสีคิ้วๆว่ามันคิ้วอีหยัง พกยากันยุ่งมาพร้อม เอาพื้นเฮ็ดไตเบียนี่หลายเป็นตะนายพี่น้องเอ้ย โคตรโพคักอยู่ นี่ต้นกอ ส่วนมากเห็ดมันสิออกน้ำหอมกอพี่น้อง
ผู้หนีห้อยเขาเคลียร์เขาสักเคลียร์เฮ็ดหยัง
มันออกน้ำหอมกอได้อย่าโกง นี่เด้เฮ็ดหยังวะ นี่เด้อย่าโกงนี่เฮ็ดหยังนี่นี่ ห้อยเคีย เดี๋ยวมาเบิ่งก่อน
เคลียร์ที่สักเคลียร์เฮ็ดหยัง
อืม โอ้ย ตาจังได้จังบดีครับหอย
เก้าเฮ็ดอัน
ข้ามกันนะอ้วน มามาเกาลัดปลาพี่น้องเดี๋ยวพาเบิ่งจักบาทก่อน นี่ เอากระสิพะเอาแบบนั้น พาเบิ่งในมันมัน เป็นจังใด อยากแข็งเนาะสนาเขาก็บ่เอิญบักกอ
มันใหม่มันต่ำ
หัวโลนไม่มันบ่ดีป่ะ
ว่าใหม่มันต่ำอย่าท่อนงอ
อืมมีดงอ
ดูสูงก็ใกล้ บ่ดีนะ อยู่ปันไดแต่ว่ากันได้ไง
เป็นไดในงามโอ้ในใหญ่
ได้ไงเลย
ในอ้วนในงามดีคักล่ะ
เอาอัน <coughs> ซุมมันนั่นซุมมันปอกเปียกบางทีนะ
เดี๋ยวบ่เห็นแล้วอ้วนเอ้ย
ยังไง
ใส่ปอกเปียกซ้ำไหน
หมายถึงว่าซุมมันหลอดมันสินะมันถึงมีซุมหลอนแล้ว
เออซุ่มหลอนเดียวเละ นี่
ขากลับจังจังเก็บออกจังบ่หนัก
นี่แหละพี่น้อง มันดีเป็นอย่างนี้ไปคั่วไปต้ม เกาลัดปลาพี่น้องบ่ต้องซื้อของฟรี นี่เก็บใส่ถุงหลายๆแล้วไป เก็บเห็ดต่อนี่ อันนี้บักเหลี่ยมเลยพี่น้องเหลี่ยม มักไม่ปลาบ่จะกึดจักอย่าง อันนี้ก็กินได้บ่ต้องไปต้มนี่กินสดๆเลยพี่น้อง เอามีด ผ่าตัดนี่ตัดไปนี่ปุ๊บแล้วก็แกะกินได้เลย อันนี้ก็มันๆกินสด มักเหลี่ยม พี่น้องเป็นแนวกินเหลี่ยม บ่ต้องไปต้มบ่คือบักกอ
โอ้ยนี่เห็นดอก
หมักไหม้ปลา
เห็นดอกนี่มัน
ใส่ ใส่อย่ากง
เฮ็ดไปเดียว
โอ้เฮ็ดแต่เบีย
เฮ็ดไปเดียว
นี่ ภาษากลางยักสิเอิ่นว่าหมากอีหยังบุพี่น้อง
ว่าเขาเกียร์เฮ็ดไปเดียว
แต่ว่าแถวบ้านเอิ่นบักเหลี่ยม
โอ้ยบอกว่าบุ
สมอบ่ให้มันอีหยังเนาะ
เฮ็ดจังกันว่า โอ้ยเฮ็ดกินเล่นงาม
เกียกีมันเดียวเกียถือที่ลง
เคลียร์เคลียร์ไปเคลียร์มา ล่มพี่น้องอันนี้เฮ็ดเฮ็ดเพิงหยังก่อนนี่
เฮ็ดเพิ่งแดงตัวนี้
เฮ็ดเพิงแดงพี่น้อง แกงแซ่บเด่นเนาะ
อันนี้มันเห็ดอันดินขาว
อันนี้เฮ็ดดินขาวเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวฟ้าวเอาเสียมก่อน
อืม
มันต้องใส่เสียมเนาะ
แมนนี่เห็ดดินขาว
สองดอกฟ้าแฝด
อืมฟ้าแฝด
เฮ็ดดินขาวฟ้าแฝดพี่น้อง
ดินขาว
ปาทุ อุ้มเดียว จุ่มเดียว
อืม
ล่ะ อยู่หมองเดียวได้ กำมือหนึ่ง เอากระตาใส่กันกระตาเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ค่ะเด้อ ในกับตาหุ่นมีหอดดอกน้อยไง
ใส่กระตา นี่ อันนี้ เห็ดปวกตาบได้พี่น้องดอกไง
พวกตาบ
อันอันนี้เห็ด เห็ดอีหยังเนาะเห็ดเพิงแดงคือกันหน่อยเนาะ
เออเพิ่งแดงคือกันมันดอกบาน
แต่ว่ามันดอกบาน ก็ได้ประมาณหนึ่งแล้วพี่น้องนี่ ไป
บาน
ว่ามันสิบ่ได้ก็ยังได้อยู่เนาะ เห็ดแดงหน่อยพี่น้อง ไม่ใช่หยัง เห็ดแดงหน่อยพี่น้อง เต็มอย่างนี้ ดอกน้อยพอพี่ตาเอา เห็ดแดงเห็ดดินเห็ดแดงพี่น้อง
เฮ็ดแดงเฮ็ดแดงแบบโบราณเฮา
เห็ดแดง
อืม
เห็ดแดงเห็ดแดง ไหนดูสินี่
แสดงว่าคนบ่เห็นหม่องจังสีคนมาไต่
แมน
มีแต่ห้อยคนมาไต่
ดอกงามเด้พี่น้อง เห็ดแดง ใส่ละดอกนึง
นั่นดอกหนึงสีมาทางผีจังได
โอ้ต้องไปเก็บทาง
นั่งมองดอกใหญ่แท้ๆที่เห็นทำฟ้านนั่งมองดอกน้อย
เห็ดหำฟ้านพี่น้องนี่
ทำฟ้าน
หำฟ้าน หำฟ้านย่ามนี่เขาก็สิ บีบียังสิเอานี่ออกนี่
อืม
ไปล้าง
ยองออกล่าง
ข้างในมัน บ่บ่ด้านแก่ดอกพี่น้องคันนี้สีขาวสิบ่แก่
ยอง ยายกงก็อยู่พุ่นละทางเฮาสิไปพุ่นละ
เห็ดหำฟ้านกินได้
กินได้
กินดิบก็ยังได้เลยนี่เนาะบ่เฮ็ดแต่เบียร์ดิกินดิบก็ได้หรือไปแกง
แม่นกินดิบได้ยองไปน้ำปลาคิดอยากยองกินเลยล่ะ
เออหรือไปแกงก็ได้
ได้เห็ดอันอัน
เฮ็ดเพิงยัง
โอ้เห็ดเพิงแดงโอ้อันนี้ละ
อืมเขาเอิ้นเพิ่นแดง
เออนั่นนั่น
เฮ็ดเพิงแดง อืม
เห็ดแต่เบีย
แล้วมี
เห็ดเพิงแดงเห็ดเพิงแดง
อื อทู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 
มันจะมี
มึง
สอง
อยู่
นี่ดอกบักไงนี่เนาะ
ดอก
มันจะมีบ่หลายดอกเลยมันจะมีออกคำนึงแต่ว่าเบิ่งบ่บ่เห็นมันน่ะเพิ่นนี่
อืม
มันเพราะว่าสีมันคือใบตอง
ปัดปัดทูปัดทู ดอกงามคักพี่น้อง ต้องเขาต้องค่อยๆเอาออกเฮ็ดนาแล
มือไม่ออกที่กันผู้ชาย
เฮ็ดนาแลพี่น้อง
งามเขาเห็นเขาคือบ่เห็น
อุ้ยล่ะสองดอกดิ อุ้ยเฮ็ดนาแล
โอ้ยไปเฮ็ดทะเลแล้วเอาออกกันแม่นี่ก็ได้ใช่
เฮ็ดนาแลพี่น้อง
งามมาเคลียร์กันนะงาม
นี่มองนี่ล่ะ เบิ้งเถ่าซื่อๆได้นี่ยังดอกแข็งๆอยู่กินได้อยู่ได้นี่พี่น้อง
มาเคลียร์มาเคลียร์เฮ็ดทะเล เคลียร์กันนะลูกละ
กระย้อนห้อยค้นเคลียร์กระดอกกระเดียแถวนี่นะ
เคลียร์กันนะลูกละบ่เฮ็ดแต่เบียร์ดิ
นะ นะ
บ่เฮ็ดแต่เบียร์เคลียร์กันนะลูก
เฮ็ดกินเฮ็ดกินพี่น้องเฮ็ดกิน นี่มองเดียวนี่สองดอก
มันมันมันเฮ็ดอะไรคนแสบเพียงตัวผู้หลี
อุ่นแสบว่าซั่น
เดี๋ยวบ่มีคู่
เฮ็ดนาแล
อืม
เฮ็ดนาแลบ่อืมเฮ็ดนาแลพี่น้อง
อันนี้ว่าเฒ่าด้วย
อันนี้บ้อนเถาเด่นของเนี่ย ป้าดดอกบางไงหนึ่งพี่น้องมึงเนี่ย ดอกงามคักเฮ็ดนาแลไหม
โอ้โอ้โอ้ยันเมาเห็ดแต่เบียอยู่เลย
ดอกไง อัน หาดอกกับพ่อปนเนาะ
แม่น
พ่อปนพี่น้องหาดอกเฮ็ดนาแลปนแสบพร้อมเด่น ดอกบักไงพี่น้องดอกแข็งแข็ง
คนบ่เอาเนาะบานเปิงเครื่องอยู่ตองก็บ่ได้ปลูก
คนบ่เห็น
ดำ ท่านเห็นทางขึ้นมาเห็ดเดียวมัน
อันส้ม
อันนี้เห็ดทาน
ดำ
ส้มนึงยังขึ้นสีเหลียดได้ย่ายกู
พี่น้อง เห็ดทาน
อันนี้บ่ดำบ่ดำนี่เอาเรื่อง
ก็บ่เท่าดอก
เคลียร์หากันมีอีกบ่
เห็ดทาน
โอ้เก็บมะกอกันเด้อบานเห็นมะกอเลย
มะกอน้อยงามยืนบ่ เห็ดทาน ปาดละพี่น้อง โทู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  มึงนี่ ปาดจิโทู ดอกงามค่ะพี่น้อง อยู่เป็นเปลี่ยนคนบ่เห็นพร้อม คนคือบ่มาบูแถวนี่ เป็นเปลี่ยนมึงนี่ ดอกบักงาม ปุ่น โมไปทางปุ่น สิกลับเลยนี่นี่มาพออีก
เดี๋ยวก็ออกสามดอกออกเท่าๆงาม
เห็ดปวกไก่ดำปะนะพี่น้อง เห็ดปวกไก่ดำ
อันอะไรให้ปวกไก่ดำดิน แซ่บหวาน
ไปเมื่อแล้วพี่น้องบัดนี้ กลับแล้ว
ไหนกันก็งาม
มันดอกสูงมันใกล้ๆเฮ็ดปวก
คือเห็ดปวกอีหลีเด้คันผู้บ่ฮู้จักสิลงกินเด้เนาะ ไปเมื่อพี่น้อง ทีมงาน พ่อได้ปนมือนี่ ใครก็บ่มาใครก็อยู่บ้านซื่อๆพี่น้องเอ้ย เอาผลงานมาโชว์กันนะบัดที่นี่
จกก็สร้างหัวแล้วเนาะกูลงไปหาเล่น เห็นบ่
อย่าโกง เอาผลงานมาโชว์กันนะ เอาผลงานมาโชว์กัน นะพี่น้องเห็นบ่
อืมเด็กแกงเลยจ้ะ
แกงหน่อยเนาะ
ปนเราผู้ดีปนเรา
เออเฮี้ยนหลัง
อ่ะเบิ่งตานี่บาน
ปนเราปนเรา
ตานี่
คุณตานี่จะค่อยคัก
มาข้าวเดียวอยู่โคก น้องมาตันโคกน้องมาตันโคกอยู่บ้านเนี่ยพี่น้องบ่ได้ไปเก็บไก่คือเข้าเจ้าเนาะ
น้องมาตัน อืม
ไปเมื่อเฮาบัด
ปนปนปน
ปน ปนกินกับผักกระแสบ
เวลาเนี่ยอุ่นปนปนมันค่อยแซ่บแล้วไปแกง
ไปพี่น้อง เมื่อกินข้าวเที่ยงพอดี
เอา
พอดีเที่ยงพอดี
เอาผู้หลีว่าต้องทำหมดอยู่
บอบ้านคำ
อ้าว